สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ ก็ ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่า ชาวราศีสิงห์ในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Page of Swords เด็กถือดาบ Page of Pentacles ค่ะ โอ้เด็กถือเหรียญ อ่า The Empress Five of Wands ค่ะ ห้าไม้เท้า The Hangman สำหรับนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่า ความสัมพันธ์เหรอ หรือว่าตัวคุณเองน่าจะมีความนิ่งๆอะนะ บางทีอาจจะมีในเรื่องของความความขัดแย้งหรือความ ไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ หรือบางทีตัวคุณเองก็มีความสับสนเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี่เหมือนกัน อ่า บางที สถานการณ์อาจจะอยู่ในช่วงของความที่แบบว่า มันเหมือนมันทำอะไรไม่ได้ หรือมันมีความนิ่งๆ มันไม่ไปทางใดทางหนึ่ง มันไม่พัฒนา แต่มันก็ไม่ได้ลดลง แต่มันก็ยังดูเฉยๆอะ มันไม่รู้จะยังไงอะ แต่ว่าบางทีที่ผ่านมาคุณอาจจะ อยู่นิ่งๆเฉยๆ แต่มีการแบบสอดส่อง หรือมีการ เอ่อ คอยดู จากคนจากอีกฝั่งหนึ่งอยู่อะไรแบบนี้นะคะ บางทีความขัดแย้งในเรื่องของความคิด หรือว่ามันเป็นความขัดแย้งในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบว่าบางทีตัวคุณเองอยากที่จะเป็น The Empress หรือว่า อยากเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วด้วยหรือเปล่า อ่า แต่บางทีอีกฝั่งหนึ่งอาจจะยังไม่ได้มีความ ความรู้สึกในในขนาดนั้น ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเหมือนเหมือนดูแบบ อ่า รอดูในการที่จะแบบหยิบยื่นโอกาสหรือว่า คือมันเหมือนไอ้แต่ว่าราศีสิงห์อ่ะ คุณอยากจะเป็นคนรักอะไรของใคร หรือว่าอยากจะมีความสัมพันธ์มีสถานะอะไรกับใครเนี่ยแหละ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันดูนิ่งๆ มันดูยังไม่ได้พัฒนา อืม ซึ่งบางทีมันก็ขัดแย้งกับความคิดของคุณ หรือคุณรู้สึกว่ามัน มันก็ดูสับสนว่าตัวคุณเองจะยังไง จะยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ ถามว่าคุณปล่อยไหม คุณก็ไม่ได้ปล่อยหรือล้มเลิกความตั้งใจที่จะเป็น แต่ คุณเองก็ไม่ได้มีความที่จะ take action อะไรขนาดนั้น แต่ก็มีการสอดส่องอยู่หรือ อ่า คอยดูคอยมองคนคนนั้นอยู่ตลอดเวลา โดยที่แบบเขาเองอาจจะไม่รู้ก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่า บางทีรู้สึกว่า เออถ้าความสัมพันธ์มันจะเพิ่งเริ่มต้นอะไรเงี้ย มันก็ คุณรอการเริ่มต้นอ่ะ อืม คุณรู้สึกว่า อ่า ไอ้สาวรู้สึกว่าคุณรอ ในสิ่งสิ่งนี้อยู่ ขอดูหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีสิงห์นึกถึงอะค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Six of Wands ค่ะ หกไม้เท้า Page of Swords ห้าดาบ The Devil ค่ะ Eight of Swords แปดดาบ แล้วก็ อืม อันนี้ก็ The Empress เหมือนกันนะคะ บางทีนะ คนที่ชาวราศีสิงห์นึกถึงอะนะคะ เอ่อ คนที่คุณคุยอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือแบบชาวราศีมังกร อ่า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในสาวว่ามันมีอะไรบางอย่างที่อาจจะยังไม่ได้มีการเคลียร์หรือว่าชัดเจนกันอะนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะ อืม Devil ก็คือเหมือน เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะดูคลุมเครือหรือดูยังไม่ชัด อ่า ชัดเจน หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic relationship นิดนึงอะนะคะ อืม บางทีก็รู้สึกว่าอยากจะตัดออกมา แต่ก็ดูตัด ตัด ตัดกันไม่ขาด หรือว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนรั้งๆดึงๆ เหมือนจะเอาก็ไม่เอาหรืออะไรเงี้ย ซึ่งบางที ไอ้สาวว่า อ่า ที่ผ่านมา มันน่าจะมีการแบบแยกๆ หรือมีการห่างๆอะไรจาก จากความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มีการเดินออกมาไหม คือแบบ คือมันไม่ถึงขั้นแบบจบนะ แต่สาวว่ามันดูนิ่งๆอะค่ะ แล้วก็แบบเลือกที่จะแบบ ก็จะไม่สู้เพื่อที่จะอะไรแล้ว แต่แบบกูจะอยู่นิ่งๆแล้วอะไรเงี้ย มัน มันมีการแบบห่างๆไปหรือนิ่ง นิ่งๆไปอยู่นะ แต่ว่าตัวเขาเองก็ ค่อนข้างที่จะมีความคิดมาก หรือมีความสับสน หรือมีความกังวลเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องการที่จะมี คอมมิตเมนต์ อะไรกับใคร หรือว่าการที่จะหยิบยื่นสถานะอะไรให้ใคร ก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งตัวคุณ อะไรแบบนี้ มันดูแบบ เอ่อ อืม ไอ้สาวว่าตัวเขาเองก็ มันเป็นอารมณ์ที่ ที่แบบ ความเป็น Devil อะนะ คือบางทีคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบพูดคุยอะไรกับคนมากมายอยู่ไหม คืออาจจะไม่แน่ใจ แต่แบบ คือเขาเป็นคนที่แบบว่า ถ้า ถ้าเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันจะมีวัตถุประสงค์หรือว่า เขาอยากทำอะไรเนี่ย เขา เขาก็คาดหวังว่าเขา เขาก็น่าจะทำได้ แล้วก็ทำมันได้ดี อะไรแบบเนี้ยนะ แต่ว่าด้วย ด้วยความที่เขาแบบชอบเอาชนะหรือเปล่า หรือแบบ เป็นคนที่แบบดูสู้ๆ ดูแบบ ดูจะเอาอะไรเงี้ย แต่ แต่ไม่รู้เอาเพื่ออะไร แต่ก็ ด้วยความที่เขาเป็นอย่างเงี้ย มันเลยทำให้มีการแบบ นิ่งๆเงียบๆ หรือมีการห่างๆอะไรกันไป หรือแบบ มันไม่มีอีกฝั่งนึงไม่รู้สึกอยากจะสู้เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์นี้มา คือเหมือนเขาพยายามที่แบบว่าเป็น The Empress ได้นะ แต่แบบว่าก็สู้สิอะไรเงี้ย ซึ่งแบบเอาสู้สู้ไงวะ สู้ ดู ดูไม่ค่อยเคลียร์นะ อืม ก็เลยไม่สู้ไง แล้วเขารู้สึกว่าต่อให้เขาจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกพ่ายแพ้ที่แบบว่ายังไงก็ตัดเขาไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่แล้วไงอะ รู้สึกดีป่ะชนะ รู้สึกดีหรือเปล่า มึงก็มานั่งคิดเหมือนเดิม มึงก็มาเยอะเหมือนเดิม มึงก็มาคิดคิดมากหาทางออกไม่ได้เหมือนเดิม แก้ไม่ตรงจุดป่ะคะ สถานการณ์ความรักค่ะของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนมีนาคมหกห้าเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน Queen of Swords ค่ะ ราชินีถือดาบ Five of Cups ค่ะ ห้าถ้วย เอ่อ Ace of Wands เด็ก อืม ตีปาก Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า Nine of Cups ค่ะ อัศวินถือถ้วย เอ่อ The Strength อืม โอเคนะ สำหรับ เอ่อ ชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงมีนาคมคุณดูดุดันเนาะ คุณดูแบบ แม่ง คุณ คุณนี่มันแน่จริงๆ คือมันแบบเขาเรียกอะไร อารมณ์ประมาณว่า สุดจะทน <laughs> ต่อให้รอบกายจะมีดอกไม้ก็แล้วแต่ แต่ดูที่สีหน้าท่าทางกึ่งขังของคุณ คือมันดูแบบเอาจริงมากอะ คือ ไอ้สาวว่าคุณไม่เล่นแล้วแหละ คือมันเป็นอารมณ์ที่รู้สึกว่าจะยังไงอะไรก็ ก็ให้มันชัดเจนหรือว่าถ้าไม่ก็คือไม่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไอ้สาวว่าที่ผ่านมาตัวคุณเองก็รู้สึกเหมือน เหมือนสูญเสียความรู้สึกหรือว่าบางทีการกระทำของอีกฝั่งหนึ่งที่ที่คุณรู้สึกว่า เอาบางทีคุณก็ตามใจไม่รู้จะตามใจยังไงหรือ ความที่แบบเราเราดีกับเขาแล้วเราก็พยายามที่จะดูแลเขาประคบประหงมเขาอะไรแบบเนี้ย โดยที่ เขาก็เขาก็สบายใจของเขาแหละแต่ถามว่าเราเหนื่อยไหมเราก็เหนื่อยไงเหนื่อยที่ดูแลเขาแต่ถามว่าไอ้ความเหนื่อยเนี้ย มันก็โอเคไหมมันก็โอเคนะแต่พอเหนื่อยไปบ่อยๆอ่ะ ก็ไม่โอเคแล้วไงก็นี่ไงก็เลยต้องตั้งดาบขนาดนี้เพราะว่าบางทีพฤติกรรมของเขาอ่ะมันมันดูดื้อๆมันดูแบบทำอะไรนี่ยังทำตามความความต้องการหรือทำตามอารมณ์ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการอยู่ตลอดเวลาซึ่ง บางทีเหมือนคุณต้องยอมรับทั้งๆที่บางทีคุณก็แบบว่าไม่อ่ะ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นป้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วไงต่อ เสียความรู้สึกอยู่น้ำไปเสียทีละถ้วยเสียทีละข้อปุ๊บถ้วยหกถ้วยหกปุ๊บก็เลยรู้สึกแบบ มันดูต๊อแต๊นะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ซึ่งไอ้สาว่า จากการที่คุณรู้สึกผิดหวังเกี่ยวกับตัวคนคนนั้นในความที่แบบคุณเองก็แบบไม่อยากจะทำอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่นะ ไอ้สาว่าในเรื่องของอ่าในช่วงของเดือนมีนาคมอ่ะมันมีการแบบ ได้เริ่มต้นนะ ไอ้สาว่าถ้ามันมีการนิ่งๆอะไรกันไปจากความดุของคุณที่แบบว่าคุณเองก็อยู่เฉยๆของคุณน่ะ แต่ถ้าเข้ามากรุณาทำตัวให้มันดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไอ้สาว่าคุณตั้งดาบที่แบบว่า พร้อมฟันอยู่นะ แต่ว่าคุณก็ไม่ยอม คุณก็ดูเฉยๆแล้วอ่ะ คุณแค่รู้สึกว่าที่ผ่านมาก็ทุ่มเทหรือว่า อ่อนโยน ประคบประหงมมึงขั้นสุดแล้วอะ แต่ อืม ไอ้แต่ว่าแต่ไงเขาคนนี้ก็จะมีการแบบกลับมาพูดคุยกับคุณหรือว่ามีการง้องอนหรือว่าทำอะไรบางอย่างมาหยิบยื่นความรักหยิบยื่นอะไรบางอย่างให้กับคุณเพื่อที่จะแบบว่า อืม ดูแลเขาเถอะนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยู่ดูแลเขาเถอะ อยู่ดูแลเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ยังอยากเป็นสิงโตให้เธอโอบกอดอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีก็อาจจะแบบ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะ อาจจะเป็นสัญ อ่า สัญชาติหรือว่า ความแตกต่างในเรื่องของนิสัยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ดูแล้วเนี่ย ต่อเขาจะดื้อ ดื้อแค่ไหนหรือทำตัวตามใจอะไรตัวเองแบบ อะไรก็แล้วแต่ แต่แต่ว่าเขา เขาเองก็สบายใจที่ ที่จะอยู่กับคุณหรือว่าอยากให้คุณดูแลเขาแล้วก็แบบ มันอยู่เคียงข้างเขาอะไรแบบนี้นะคะ อืม คนที่คุณคุยหรือนึกถึงอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุน้ำนะ กรกฎมีนพิจิก อืม อ่า สถานการณ์ความรักของคนที่ชาวราศีสิงห์ นึกถึงอะนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมหกห้าเป็นไง มาดูกัน The Temperance Eight of Eight of Wands นะคะ เอ่อ อะไรอะ แปดไม้เท้า Ace of Cups ค่ะ หนึ่งถ้วย Four of Wands ค่ะ สี่ไม้เท้า แล้วก็ The Chariot อืม สำหรับ คนที่ชาวราศีสิงห์ นึกถึงนะคะ สถานการณ์ความรักของเขาในช่วงของเดือนมีนาคมหกห้า คุณอาจจะคุยกับ อ่า ลัคนาราศีธาตุน้ำจริงๆแหละ กรกฎมีนพิจิกเนี่ย ชาวกรกฎหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คือ อ่า เดือนมีนาคมหกห้า แต่ว่า มันเหมือนตัวเขาเองจะมีการแบบ ปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอะนะ ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ในแต่ว่าเขาเองจะมีการแบบพัฒนาต่อนะ หรือไปต่อ ก็อาจจะมีการพูดคุยสื่อสารอะไร นั่นแหละ หลังจากที่มันมีการแบบ อ่า แลกเปลี่ยนหรือ ถ่ายเทความรู้สึกอะไรต่างๆ บางทีก็อาจจะกลับไปคิดอะไรบางอย่างในเรื่องของความรู้สึกที่แบบว่า เออ เขาควรจะทำตัวหรือวางตัวหรือจะปฏิบัติตัวอะไรยังไงดี แต่ว่าคนคนนี้เริ่มมองในเรื่องของการที่อยากจะมีความรักอะไรที่จริงใจ หรือว่าอยากที่จะให้ความรักเนี้ยมัน มันเป็นอะไรที่ ที่ได้แสดงออกหรือเหมือนอยากเริ่มต้นความรักหรืออยากมีความรู้สึกที่ ที่จริงจังอะไร แล้วแหละ เริ่มมองในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ ชัดขึ้น แสดงความรู้สึกมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยเนี่ย มันจะมีการแบบเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์อะนะ อืม แต่สาวว่าเขาคนนี้จะคิดเยอะนิดนึงนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบใจเขามันสู้นะในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่บางทีเขามีความคิดอะไรที่ ที่เหมือนมีอีกร่างหนึ่งในตัวเขาที่แบบว่า บางทีเขาไม่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวเขาเองเนี่ย ในการที่จะเริ่มต้นความรักหรือว่าเขามองในการที่อยากจะมี commitment อะไรกับใคร แล้วมันจะโอเคหรือเปล่าความสัมพันธ์จะไปต่อได้จริงๆไหมต่อให้เขาอยากไปต่อ แต่บางทีมันก็จะมีอะไรที่รั้งๆความคิดเขาว่ามึงไปต่อได้จริงเหรอมึงจะคุยอะไรกันได้โอเคเหรอความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้ดีจริงๆเหรออะไรเงี้ยซึ่งมันจะมีความย้อนแย้งในความคิดของตัวเขาเองแต่ว่าเขาค่อนข้างจะมีความลังเลหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ sensitive หรือว่าค่อนข้างที่จะอ่อนไหวอะแต่ถามว่าเขาคนนี้อยากที่จะสานความสัมพันธ์ไหมเขาอยากค่ะ เนี่ยเขาน่าจะมีการถ่ายเทหรือมีการ balance อารมณ์อะไรบางอย่าง ก่อนที่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคม หกห้า เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ มันเหมือนเขาเริ่มจะจริงจังขึ้น เริ่มที่จะแบบว่า เหมือน ทำความรู้จักตัวเองอะแบบเคลียร์ตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์นะคะมา The Temperance Nine of Swords เก้าดาบ The Emperor Intersection นะคะ Hidden Feeling uh The River The River of No Return Mystery นะคะ Relaxation นะคะ Turn Away แสดงว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยแต่ว่ามันน่าจะมีการแบบดูห่างๆอะไรกันมาหรือว่าเหมือนคุณเองก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้คุณอยากจะหันหลังให้กับคนคนนี้แล้วนะ เพราะว่ามันน่าจะใช้เวลามาระยะหนึ่งอะนะจนมันถึงแบบทางเลือกที่จะแบบว่าเอาไงดีกับความสัมพันธ์นี้ดีนะตัวคุณอะ อืมด้วยความรู้สึกที่ว่า บางทีอะ การแสดงออกของคุณอะคุณอาจจะดูมั่นใจหรือว่าคุณอาจจะดูดูมีความเป็นผู้นำหรือแบบว่า อ่ามีความตั้งมั่นอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์คุณคนภายนอกอาจจะมองว่าคุณดูสตรองดูเข้มแข็งดู ดูโอเคนะแต่แบบ บางทีสิ่งที่มันซ่อนไว้ข้างในในจิตใจในความรู้สึกคุณคือคุณมีความที่คิดมากมากๆเลยอะในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะเอายังไงต่อกับ กับคนคนนี้ดีไปทางไหนดีอะให้มันไปทิศทางไหนให้มันเป็นสถานะอะไรก่อน เบื้องต้นนะฮิวฮิวความรู้สึกตัวเองด้วยนะเพราะว่าไอ้แต่ว่าที่ผ่านมา มันมันคงเกิดเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างจนทำให้แบบคุณต้องคิดเยอะหรือคุณต้องเครียดหรือคุณมีความไม่แน่ใจในความสัมพันธ์แล้วความรู้สึกอะมันก็เป็นอารมณ์ที่ว่า มันมันพูดไม่ได้หรอมันเปิดเผยไม่ได้หรือแบบเหมือนคุณต้องซ่อนความรู้สึกไว้อะ แล้วมันก็เป็นความเครียดที่แบบว่าแล้วจะไงต่อดีวะอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยมันถึงจุดหนึ่งที่คุณเองก็ไม่ได้อยากที่จะแบบไปไปต่อเหมือนกันนะ แต่มันก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อแต่มันก็ดูแบบ <tsk> คุณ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 ไม่ได้อยากอะไร รู้สึกความสัมพันธ์มันไม่น่าจะไปต่อได้อะ หรือแบบมันมันมันผ่านพ้นไปแล้วมันมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็คงไม่สามารถที่จะเป็นอะไรได้ขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคือไพ่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยรีแลกซ์นิดนึงอะบางทีมันต้องผ่อนคลายหรือว่า เอ่ออย่าคิดมากนะเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ย บางทีนอกจากคนคนนี้เขาจะต้องฮีลความรู้สึกตัวเขาเองเพื่อให้ได้รับรู้เกี่ยวกับความรู้สึกจริงๆของเขาว่าว่าเขาจะเอาอะไรยังไงอะตัวคุณเองก็ด้วยนะเพราะคุณเองก็ดูแบบเลิ่กลั่กอะเนี่ยคุณดูแบบก้าวดาบคุณดูคิดเยอะคุณดูแบบไม่แน่ใจคุณดูแบบไม่รู้จะยังไงต่อดูเครียดๆแล้วก็แบบความรู้สึกที่มีมันก็มีแต่แบบมันก็ต้องซ่อนไว้แล้วมันก็ยังดูงงๆอะไรอย่างเงี้ยฮีลตัวเองนิดนึงอะ balance กันทั้งคู่เลยนะคะแล้วเดี๋ยว ทางเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันยังตัดสินใจไม่ได้หรือมัน มันยังไม่มีความชัดเจนมากพอก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะ เพราะว่าบางที ถ้าคนคนนั้นยังไม่ได้แสดงออกอะไรให้คุณได้เห็นคุณก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจที่จะทำอะไรกับเขาหรือไปจากเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพราะเขาทำตัวลึกลับก็จริงแต่แบบ ไอ้แต่ว่ามันก็ถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่าถ้ามันถึงเวลาที่เขาได้เปิดเผยหรือเขาเองอยากจะพูดหรืออยากจะทำอะไรออกมาหรืออยากจะแสดงออกในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อยากจะสู้เพื่อคุณหรือจะทำอะไรเพื่อให้คุณได้ไว้ใจหรือแบบว่าชัดเจนกับคุณให้คุณให้คุณได้สัมผัสได้อะ ถึงจุดนั้นค่อยตัดสินใจแล้วกันว่าจะโอเคเขาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ก็ค่อยว่ากันไหมอะเพราะว่ามันดูแล้วมันยังมีความแบบ มันมีความรู้สึกที่ยังซ่อนไว้อยู่แล้วมันยังไม่ได้เปิดเผยออกมา เพราะฉะนั้นในเมื่อมันยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนหรือเคลียร์มากพอคุณไม่จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจอะไรขนาดนั้นอะ ก็แค่รีแลกซ์ไปก็แค่ ปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นแล้วถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ก็ช่างมันจน ให้มันถึงที่สุดก่อนนะนะสำหรับไอซาน โอเคเป็นกำลังใจให้นะคะราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีสิงห์นะมา แอเรียราศีเมษ แอร์ธาตุลมเมถุนตุลกุม Water กรกฎมีนพิจิกราศีเมษเมถุนตุลกุมกรกฎมีนพิจิก โอเคค่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย